สวัสดีค่ะเพื่อนๆ มื้อนี้ช่างอิ๊ดกุลการแสงอรุณนะคะ เพื่อนๆค่ะวันนี้นะคะ อากาศเย็นๆหนาวๆแบบนี้ช่างอิ๊ดกุลการจะพาพี่น้องนะคะ เข้าครัวทุรักทุเลไปเฮ็ดหยังวะติคะ จับฉ่ายค่ะ วันนี้จับฉ่ายกะหล่ำหัวโตๆผักกาดหัวโตๆหัวไชเท้าขึ้นฉ่ายนะคะ เพื่อนๆคะส่วนประกอบของช่างอิ๊ดก็จะมีกระดูกหมูชิ้นส่วนของหมูติดมันนะคะ เพื่อนๆคะกระเทียมนะคะ รากผักชีนะคะก็บอกคุณเกสรเตรียมหม้อคุณเกสรก็ไปเอาน้ำมาหม้อบักใหญ่ก็เลยบอกว่าหยุด no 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 ไม่ใช่นะจ๊ะไม่ใช่จะเอามาหยังน้ำเอามาต้มจับฉ่าย no ฉันจะผัดผักก่อนขั้นตอนแรกนะคะก็นำน้ำมันลงไป เอากระเทียมลงไปรากผักชีลงไปค่ะผัดให้ส่งกลิ่นหอมแล้วก็เอาชิ้นส่วนหมูมีกระดูกหมู เนื้อหมูนะคะ ลงไปผัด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 นะคะ เสร็จแล้วก็นำผักลงไปนะคะกับจะนำกะหล่ำลงไปก่อนนะคะ แล้วก็หัวผักกาดลงไปค่ะเพื่อนๆแล้วก็ผักกาดนะคะ ลงไปน้ำเพิ่นก็จะออกมาจากผักนะคะ รสชาติเพิ่นก็จะหวาน <laughs> กลมกล่อมนะคะเพื่อนๆค่ะ เมนูนี้ช่างอิ๊ดคิดฮอดเฮ็ดยามใดจะคิดฮอดลูกสาว ลูกสาวเป็นคนมักกินจับฉ่ายค่ะ ลูกสาวของช่างอิ๊ดนะคะมักกินจับฉ่ายมากที่สุดเลย มีเท่าใดก็จะกินเป็นหม้อใหญ่ๆถ้วยใหญ่ๆเลยค่ะเพื่อนๆค่ะ นี่ค่ะ เสร็จแล้วนะคะเราก็ปรุงรสด้วยซอสฝาเขียวซีอิ๊วขาว น้ำตาล ชูรสนะคะ เกลือนะคะเพื่อนๆค่ะ น้ำเพิ่นก็จะงวด เพิ่นก็จะออกมานะคะเพื่อนๆเราก็ค่อยเติมน้ำแค่นิดหนึ่งค่ะ ปรุงรสได้ที่แล้วเราก็ปิดฝาหม้อไว้เลยค่ะเพื่อนๆค่ะ เคี่ยวไปเคี่ยวไปนะคะ เป็นเมนูง่ายๆ กินง่ายๆ คลีนๆนะคะ ช่วงนี้ผักถูกนะคะเพื่อนๆค่ะ ลองเอาวิธีของช่างอิ๊ดไปลองทำดูนะคะ อิ่มอร่อยด้วยนะคะเพื่อนๆ น้ำเพิ่นก็จะออกมาจากผักนี่ค่ะเพื่อนๆจ๋าใส่หัวผักกาดลงไปค่ะ อันสุดท้ายสุดก็ค่อยใส่ขึ้นฉ่ายนะคะเพื่อนๆค่ะ มีก็ใส่บ่มีก็บ่ใส่นะคะ นี่จ้า การทำงานของช่างอิ๊ดกุลการแสงอรุณครัวทุรักทุเล มาฝากพี่ๆเพื่อนๆอีกแล้วค่ะ ขอบคุณเพื่อนๆนะคะที่รับชมคลิป สวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะ